ก็เนื่องด้วยเหตุการณ์เมื่อวานที่มันเกิดขึ้นนะครับนะที่เราเห็นกันอยู่ในช่วง ทนายแถลงนะครับ แล้วก็ป้าออกมาแถลงนะครับ ก็มีหมา3ตัวนะครับมาก่อกวนนะมาก่อกวน อยู่ที่ หน้าการแถลงหมาไหนผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อหมานะครับ ก็ สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันผิดนะครับมันผิด นะครับ สิ่งที่ นะครับไอ้พวกสามหมาพวกนี้มันทำมันผิดนะครับเพราะฉะนั้น นะครับก็ เตรียมรับกรรม นะครับเตรียมรับกรรมให้ดีๆนะครับ พวกคุณนี่ครับอาจจะมาเป็น พวกคุณไปตกเป็นเครื่องมือของใครบางคนนะตกเป็นเครื่องมือ นะของโป้งเหน่งณดาวอังคารนะครับแล้วก็ไอหมา3ตัวดาวอังคารนะครับก็เตรียมรับกรรม นะครับพวกคุณได้คอนเทนต์กัน สนุกกันสนานกัน เย้ยวเย้ยวกันนะครับมีความสุขกัน นะครับ นะ โป้งเหน่งก็นะครับได้หลอกใช้3คนนี้นะครับนะโป้งเหน่งและดาวอังคารนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อใคร นะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องของดาวอังคารดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โป้งเหน่งนี้นะครับยืมมือนะครับไอหมา3ตัวนะดาวอังคารนะครับ มาก่อกวน อะไรหรือเปล่านะครับก็ เตรียมรับกรรมนะครับ เตรียมรับกรรมให้ดีๆนะครับคนที่รับกรรมคือหมา3ตัวนะคือพวกมึงนะครับ ไอคนที่นั่งสบายๆอยู่ที่บ้านนะครับไม่รับกรรมด้วย นะครับแต่คงอีกไม่นานครับก็คงได้รับกรรมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นว่า นะครับหมา3ตัวดาวอังคารนี้นะครับตกเป็นเครื่องมือนะครับตกเป็นเครื่องมือของโป้งเหน่งและดาวอังคาร นะ โป้งเหน่งและดาวอังคารนะครับ อยากให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่พวกคุณทำตอนนี้นะครับนะ กรรมเหล่านี้นะครับมันย้อนกลับไปหาพวกคุณในอีกไม่ช้า นะครับคุณคุกคามมากเกินไป คุณเคยอยู่กับเขา นะครับคุณเคยมีรายได้กับเขา นะครับแล้วคุณมาทำกันแบบนี้นะครับคุณทำลายน้ำใจ คุณทำลายความรู้สึก ของป้านะครับของลุง นะครับมากๆนะครับ นะฝากถึง หมา3ตัวและดาวอังคารด้วยนะครับเตรียมรับกรรม นะครับอย่าเอาแต่สนุกนะครับการที่พวกคุณมาอย่างเงี้ยพวกคุณพลาด นะครับพวกคุณพลาดแล้วนะครับนะพลาดแล้วนะครับ นะพวกคุณไม่ทันเกมของพวกเราหรอกนะครับนะ เรารู้ว่าพวกคุณจะมาเกมไหนนะครับ เรารู้หมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพวกคุณก็เตรียมรับกรรม นะครับผมอยากทราบว่า ลุงกับป้าไปทำอะไรให้พวกคุณ นะครับนะทำอะไรให้พวกคุณ นะครับอย่าเอาสนุกอย่าเอาคอนเทนต์นะครับ ผลสุดท้ายโดนมานะครับ ใครรับผิดชอบล่ะก็ตัวคุณเอง นะครับส่วนไอ้โป้งเหน่งนะครับนั่งหัวเราะอยู่นู่นนะครับมันไม่มาสนใจเลยพวกคุณหรอกนะครับ นะ ก็ฝากให้คิดอย่าคิดว่า โป้งเหน่งมันจะคุ้มกะลาหัวได้ นะครับโป้งเหน่งมันจะคุ้มกะลาหัวได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เตรียมรับกรรม ให้ดีๆนะครับอย่าเอาสนุก อย่าเอาแต่คอนเทนต์ นึกถึงผลที่ตามมาด้วยนะครับนะฝากถึง ไอ้หมา3ตัว นะครับ ที่ดาวอังคาร นะครับ หลักฐานนะครับไอ้พวกนี้มันต้องโดนซะบ้างนะ FC ว่าไงนะครับมันต้องโดนซะบ้างนะครับ นะสนุกกันใหญ่นะครับสนุกกันใหญ่ นะครับ นะอย่าเพลินนะอย่าเพลิน นะครับ ตกเป็นเครื่องมือของเขาไม่เคยรู้ตัว นะครับ นะตกเป็นเครื่องมือของเขาไม่เคยรู้ตัว นะครับ ไอ้คำที่ว่า มาหาความจริง นะครับไอ้คำที่ว่ามาหาความจริงนะครับ เลอะเทอะนะครับ เลอะเทอะ นะครับ ถ้าเขาจะให้ความจริงเนี่ยนะครับ นะ ขอให้ความจริงไปนานแล้ว นะครับ ทุกวันนี้เขาก็ให้ความจริงไปแล้ว นะครับการที่เขาไม่ออกมาพูดหรือว่าอะไรเนี่ย พวกคุณก็น่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ น่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ แต่การพวกคุณมาเนี่ยนะครับ นะพวกคุณตั้งใจที่จะมาหักหน้า ลุง นะครับ การที่พวกคุณมาต้องการจะหักหน้าลุงนะครับ แต่ผลสุดท้ายนะครับก็ถูกหักหน้ากลับไป นะครับ ไม่แน่แถมอาจจะต้องรับคดีกลับไปด้วย นะครับ ฝากให้คิดนะครับนะทำอะไรก็คิดกันให้ดีๆ อย่าเอาแต่สนุก นะครับมันไม่สนุกหรอกนะครับ ถ้าโดนคดีขึ้นมามันไม่สนุกนะครับฝากให้คิดด้วย นะครับ นะก็สงสารนะครับสงสารลุงกับป้านะครับ สงสารนะครับแล้วก็เห็นสภาพแบบนี้นะครับนะดีนะครับเมื่อวานผมคุมอารมณ์อยู่ นะครับผมไม่อยากเอาพิมพ์เสนนะครับไปแลกเกลือนะครับ ก็ไม่อยากจะไป นะ ทำเรื่องทำราวอะไรนะครับ นะแต่ถ้ามาหาเรื่องผมนี่ก็ต้องโดนหน่อย นะครับโดนแน่นอนนะครับถ้าเดินเข้ามาหาผมแล้วก็พูดจาผมนี่คงอาจจะโดน นะครับ ไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เจ็บคอ นะครับ เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้านะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าให้สู้ต่อไป นะครับ ใครจะอะไรยังไง ใครจะคิดยังไง ใครจะว่ายังไง ก็ไม่ต้องสนใจ นะครับ และ EP ต่อไปครับ มันฟานี้ครับนะครับ EP นะครับ EP ต่อไปก็คงจะมันฟานี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าให้มากแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทนาย นะครับนะแล้วก็ฝากถึงไอ้หมาสามตัวด้วยนะครับนะแล้วก็โป้งเหน่งและดาวอังคารนะครับ นะครับ นะฝากถึงด้วยนะครับ